เรากำลังจะได้เรือดำน้ำ ที่เป็นเครื่องยนต์จีนลำแรกของโลกนะครับมันไม่ได้น่า ชื่นชมเลยนะครับในเมื่อเครื่องยนต์มันไม่น่าเชื่อถือแล้วมันก็ผิดสัญญาเนี่ย ท่านยกเลิกได้บริษัทนี้ผมก็เชื่อว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือเปิดเผยสัญญาได้ไหมครับสัญญา จี ทู จี ยังไม่เคยเปิดเผยเลยนะครับ
สรุปแล้วว่าท่านจะเดินหน้าต่อ อันนั้นคือข่าวว่าท่านสรุปแล้วจะรายงานมาที่ผมตอนนี้ยังมาไม่ถึงผม
แล้วที่ล่าสุดเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่าน อภิปรายในสภาบอกว่าจะไปเจรจากับนายกเยอรมัน เป็นยังไงบ้างครับเจรจาแล้วได้ความว่ายังไงบ้างครับผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ ประชุมคอรอมอที่ผ่านมาท่านก็ไม่เห็นเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยเลยครับ จะเก็บไว้คุยกันแค่สองสามคนเหรอครับ ผมอยากทราบว่าไปคุยกับเยอรมันมาเป็นยังไงบ้างเจรจาแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศประชาชนก็รอคำตอบอยู่ผบทรครับที่เพิ่งอนุมัติเครื่องยนต์จีนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งให้ท่านแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ในมือท่านแล้ว ท่านก็ไม่ได้เอาเข้าประชุมคอรมอที่ผ่านมาเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ทำไมท่านยังไม่เอาเข้าไปไปคุยกันในคอรมอสักทีผบทรอนุมัติเครื่องจีนเนี่ย หลังจากที่ตัวเองรู้ว่าเครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยมันไม่ได้แล้วตามสัญญามันจะได้เครื่องยนต์อย่างอื่นแน่ๆเลยสิบแปดเดือนนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ให้จีนมาแล้วสิบแปดเดือนปีครึ่ง เพิ่งจะมาอนุมัติเครื่องยนต์จีนคือถ้าเครื่องยนต์จีนมันดีเนี่ยก็อนุมัติก็รีบอนุมัติได้นี่ครับถ้ามันดีจริงอ่ะ แต่ถ้ามันไม่ดีจริงก็ไม่ต้องรั้นเนี่ยครับ แล้วเล่นมาเซ็นอนุมัติเอาสัปดาห์สุดท้ายก่อนตัวเองจะเกษียณแบบนี้ ท่านรัฐมนตรีไม่ห่วงนะครับ มีปัญหาขึ้นมาใครรับผิดชอบครับแบบเนี้ย เซ็นทิ้งไว้แล้วก็ สะบัดตูดไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ย ท่านท่านท่านรัฐมนตรีอย่าใจเย็นเหมือนกองทัพเรือนะครับเพราะว่าประชาชนใจร้อนนะครับอยากได้คำตอบนี่เรากำลังจะได้เรือดำน้ำ ที่เป็นเครื่องยนต์จีนลำแรกของโลกนะครับ มันไม่ได้น่า ชื่นชมเลยนะครับ แล้วมีข่าวว่าเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องไปเจรจากับจีนเองจะไปจีนเองเลยนะครับท่านรัฐมนตรีก็จะไปท่านนายกก็จะไป คือและแนวทางในการเจรจาคืออะไรครับผมอยากทราบอันนี้เป็นคำถามด้วย แนวทางเจรจาคืออะไรคือถ้าจะไปเจรจาเนี่ยคือไปเจรจาว่าไม่เอาอันนั้นน่ะคือเจรจา ยกเลิกสัญญานั่นน่ะคือเจรจาขอค่าชดเชย นั่นน่ะเรียกว่าเจรจาแต่ถ้าไปเจรจาแล้วสุดท้ายก็เป็นเครื่องยนต์จีนเนี่ยไม่ต้องไปครับอยู่เฉยๆเขาก็ให้เครื่องยนต์จีนอยู่แล้ว ในเมื่อเครื่องยนต์มันไม่น่าเชื่อถือแล้วมันก็ผิดสัญญาเนี่ย ท่านยกเลิกได้บริษัทนี้ผมก็เชื่อว่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรอก ซี เอส โอ ซี อะไรเนี่ย ได้รับงานสร้างท่าจอดเรือ เอ่อดำน้ำระยะที่หนึ่งไปจากเรือจากกองทัพเรือ หมดสัญญาไปตั้งแต่เมษาแล้วนะครับนี่เลยมาหลายเดือนแล้วนะครับยังสร้างไม่ถึงไหนนะครับ ระยะสองเขาสร้างแซงแล้วนะครับคนที่ได้สัญญาระยะสองไป นี่นี่เจ้าของคนขายเรือดำน้ำให้เรานะครับ จะเอาให้ได้จริงๆเหรอครับเครื่องยนต์เรือดำน้ำท่านประธานที่เขาบอกว่ามันมันมีไว้ชาร์จแบตอย่างเดียวใช่ครับแต่แบตมันสำคัญครับ และที่แน่ๆแบตจีนเนี่ยไม่ไม่รับประกันมันนะครับว่ามีอายุเท่าไหร่ ประเทศอื่นเนี่ยเขามีอย่างน้อยห้าปีแปดปีนะครับเกาหลีนี่รับประกันแบตแปดปีนะครับ ข้อเสนอนี้ดีจริงเหรอครับ ใครบอกเครื่องยนต์ไม่ไม่ไม่สำคัญนะครับท่านประธานเครื่องยนต์ถ้ามันผิดพลาดเนี่ยมันมีคนตายนะครับ เมื่อประมาณเกือบสิบปีก่อนครับเรือดำน้ำชั้นหมิงของจีนครับใช้เครื่องยนต์ที่ลอกเลียนแบบมาจาก อ่าวไทยเนี่ยมันลึกเฉลี่ยแค่สี่สิบห้าเมตรเอง มันทำให้ไอเรือเรือเอ่อของจีนเนี่ย เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยขีดจำกัดมัน มันมีมากครับ ระดับความลึกปลอดภัยหรือว่า safe depth ของเขาเนี่ยอยู่ที่หกสิบเมตรแล้วท่านประธาน มันมีพื้นที่ให้เรือลำนี้เนี่ยมันวิ่งได้เนี่ยแค่ตรงสีน้ำเงินครับ อ่าวไทยเนี่ยคือบริเวณสีเทาทั้งหมด สีน้ำเงินเท่านั้นเองครับที่เรือลำนี้มันจะไปได้ จากับเยอรมันที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาไปเนี่ยมันเป็นยังไง และสรุปแล้วแนวทางของท่านคือยังไงกันแน่จะต้องแล้วแต่กองทัพเรือแล้วแต่ผบทรหรือเปล่าท่านมีอำนาจที่จะตัดสินใจเรื่องนี้หรือเปล่า ช่วยตอบหน่อยครับท่านรัฐมนตรีขอบคุณครับ
สำหรับเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย ข่าวคราวที่เราได้ทราบกันมาตลอดในสังคมเนี่ย เราได้ทราบว่าเรือดำน้ำ สั่งซื้อจากจีน แล้วได้เครื่องยนต์ไม่ตามสเปค ที่รู้และทราบกันทั้งหมดเนี่ย มันจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือคนที่อยากใช้ และคนจัดซื้อจัดจ้างจริงๆคือกองทัพเรือ เรื่องมันจะอยู่ที่เบื้องต้นคือกองทัพเรือ พอกองทัพเรือสรุปอย่างไรว่า จะใช้ไม่ใช้จะเอาไม่เอาจะยกเลิกหรือไม่ยกสัญญา กองทัพเรือก็จะเสนอมาที่กระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นอำนาจของผม ถ้าผมเห็นชอบก็ตามนั้น หรือไม่เห็นชอบอย่างไรก็ไปที่ครม.จบที่ครม.ข่าวคราวที่ได้ทราบทั้งหมดเป็นอยู่ที่ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนของกองทัพเรือเท่านั้น ที่เขาควรจัดซื้อจัดจ้างแล้วเขาบอกว่าทางจีนตอบกลับมาว่าจะไม่ได้เครื่องยนต์ตามนั้น เรื่องยังไม่เคยถึงผมเลยยังไม่ถึงรัฐมนตรีกลาโหมและยังไม่ถึงครม.ผมก็ได้แต่ฟังได้แต่รอและได้ติดตามข่าว แล้วก็สอบถามขั้นตอนของกองทัพเรือว่า กองทัพเรือจะเอายังไงสรุปยังไงกรรมการจัดซื้อจัดจ้างจะสรุปยังไงถ้าสรุปแล้วพอมาที่ผมผมก็จะตัดสินใจ จะไปครม.ก็จบที่ครม.แต่ทุกอย่างนี่ที่ผ่านมาอยู่ที่ขั้นตอนกองทัพเรือ ยังไม่มาที่ผมเลย แล้วก็ทราบล่าสุดทราบพร้อมกันเนี่ยว่าทางกองทัพเรือโดยผู้บัญชาการกองทัพเรือท่านที่กำลังจะเกษียณเนี่ยท่านบอกว่าท่านสรุปแล้ว เพิ่งสรุป สรุปแล้วว่าท่านจะเดินหน้าต่อ อันนั้นคือข่าวว่าท่านสรุปแล้วจะรายงานมาที่ผมผมก็รออยู่นะครับตอนนี้ยังมาไม่ถึงผม เพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องยังมาไม่ถึงผมเนี่ยผมจะไปด่วนสรุปว่า เดินหน้าต่อไม่เดินยกเลิกหรือเดินต่อนี่คงไม่ใช่อ่ะคงไม่ถูกก็รออยู่เหมือนกันถ้ามาแล้วปั๊บผมก็จะรีบดูรีบศึกษาแล้วรีบ ตัดสินใจ ถ้าผมตัดสินใจจบในขั้นตอนผมก็จบถ้าไม่จบไปครม.ก็ไปครม.เพราะนั้นเนี่ยเรียนเพื่อนสมาชิกว่าที่ผมบอกว่า ก็ตามที่กองทัพว่ามาตามที่กองทัพว่าก็ ก็คือการรอฟังการสรุปจากเขา นะครับวันนี้ถ้าหากว่าผมไปด่วนสรุปนี่นั่นต่างหากที่จะด่วนสรุปโดยยังไม่ใช่ขั้นตอนแต่อย่างไรก็ตาม จะช้าจะเร็วนี่มันมีกรอบเวลาอยู่ เวลาคือการจัดซื้อจัดจ้างมันเป็น จี ทู จี ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐ เขาจะมีกรอบเวลาการดำเนินการเรื่องนี้อยู่ซึ่งยังไม่หมด เข้าใจว่าจะไปหมดที่ธันวาคมเพราะฉะนั้นนี่ จะช้าจะเร็วเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามเนี่ย ในระยะเวลาที่กำหนดนี่ มันยังเป็นเวลาที่ทุกฝ่ายเขาจะดำเนินการได้เช่น สมมติว่าวันนี้ เราดูเหมือนประหนึ่งว่าจีนจะไม่สามารถไปเอาเครื่องยนต์เยอรมันมาได้ แต่เวลาที่ยังเหลืออยู่อีกประมาณ สองสาม เดือนเนี่ย เราจะไปตัดสิทธิ์เขาเลยทีเดียวก็ไม่ได้การจะไปยกเลิกก่อนที่สัญญายังไม่ครบเนี่ย ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นนี่ เราต้องดำเนินตามกรอบเวลา ส่วนจะเอาทางใดนั้นนี่ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเรื่องมันมาถึงแล้วผมจะศึกษารายละเอียดว่าถ้ากองทัพเขาบอกว่าจะเดินหน้าต่อเขามีเหตุผลอะไรมีความเชื่อมั่นอะไร แล้วมีหลักประกันอะไรให้กับ ทางประเทศว่าไม่เสียประโยชน์กองทัพไม่เสียประโยชน์ก็จะดูละเอียดตรงนั้นแหละถึงจะเลือกแนวทาง ส่วนที่บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านจะไปเจรจาที่เยอรมัน <coughs> อันนั้นก็เป็นเพียงมาตรการเสริม ท่านก็คิดว่า ทางใดที่จะเป็นทางที่ รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติมากที่สุด เรารู้ดีว่าถ้าในภาวะปกติ เราจะไปคุยแทนผู้ขายไม่ได้ เรารู้ คนต้องจีนไปเจรจากันเอง ถ้าภาวะปกติเราไปเราไม่ควรไปยุ่ง แต่มันไม่ปกติคือทราบมาว่ามันจะไม่เกิด ตามสัญญาเราก็จะเสียประโยชน์ ในทางที่จะปกป้องประโยชน์ มันไม่ปกติแล้วเนี่ยทางใดที่เราจะทำได้ เราก็อยากจะทำ เพื่อให้กองทัพได้ประโยชน์ประเทศไม่เสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นนี่ ส่วนท่านนายกท่านไปเจรจากลับมาอย่างไรต้องเรียนนะว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับทราบจากท่านนายก แล้วก็เชื่อว่าท่านนายกยังไม่บอกก็อยู่ในกรอบเวลา ที่ท่านจะมีเวลาพิจารณาตัดสินใจได้ ถ้าเวลามันหมดท่านคงมี ถ้าหรือท่านตัดสินใจได้คงตอบในเวลากรอบเวลาที่ได้ ใจเย็นนิดนึงครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับต้องเลยกรอบเวลา เลยความเสียหายนะครับขออนุญาตตอบประมาณนี้ครับ
แล้วกรอบเวลาที่ว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้มันธันวายังไงครับ ถ้าเกิดว่ามันธันวาจริงถ้าเกิดท่านต้องการความโปร่งใสจริงๆเนี่ยเปิดเผยสัญญาได้ไหมครับสัญญา จี ทู จี ยังไม่เคยเปิดเผยเลยนะครับ ยังไม่เคยเปิดเผยเลยนะครับ